สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ช่อง NangNang chanal ค่ะ อ่า วันนี้นะคะ วันที่ สิบเอ็ด เดือนหนึ่ง หกสิบสี่ นะคะ อ่า อาจจะแอดจะมาสอนสูตรพิกัดบนเหมือนเดิมนะคะ อ่า สมาชิกอาจจะงงว่าทำไมสอนแต่พิกัดบนพิกัดล่างนะคะ อ่า ก็มันสูตรมันเข้าดีนะคะ แอดอยากจะมาแบ่งปันนะคะ อ่า ก็คือสูตรพิกัดบน เราจะใช้ตัวไหนไม่ซ้ำกันนะคะ ก็คือสูตรจะมีเป็น สิบ ยี่สิบ สูตรนะคะ แอดจะลงให้เป็น อี พี ไปนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเราจะใช้หลักไหนนะคะ แอดจะใช้หลัก สิบ บนนะคะ สิบ บนก็คือตัวนี้นะคะ อ่า สิบ บนกับหน่วยล่างนะคะ เราจะบวกกันนะคะ สิบ บนบวกหน่วยล่างก็คือ อ่า สี่ บวกหนึ่งนะคะ เท่ากับห้า แล้วเรามาบวกหนึ่งอีกคงที่นะคะ เดี๋ยวแอดจะเขียนให้ สิบ บนบวกหน่วยล่าง แล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะคะ บวกหนึ่งคงที่ บวกได้ห้านะคะ แล้วก็บวกหนึ่งเท่ากับหกนะคะ เราจะมาใช้ในรอบต่อไปนะคะ แล้วก็ได้ อ่า เลขออกมาแล้วก็คือหกนะคะ อ่า รอบนี้นะคะ หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ เราจะมารูดพิกัดบนนะคะ สี่ เจ็ด หนึ่ง อันนี้เข้านะคะ แล้วก็มาดูรอบต่อไปเลยนะคะ เจ็ด บวกหนึ่ง เป็นแปดนะคะ เจ็ด บวกหนึ่ง เป็นแปดนะคะ แล้วก็บวกหนึ่งคงที่ก็เป็นเก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ รอบนี้เข้าไหมคะ เข้านะคะ แล้วก็เอาเหมือนเดิมนะคะ สิบ บนบวกหน่วยล่าง สี่ แล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะคะ ก็เป็นห้า ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ เข้าไหมคะ รอบนี้เข้านะคะ หนึ่ง แปด อันนี้เป็นห้อง ห้องหวยห้องหวยห้องฟ้านะคะ ห้องสีฟ้า แต่เราจะไปใช้ได้ อ่า ทุกเว็บนะคะ สูตรนี้นะคะ เราใช้ได้ทุกเว็บ แต่ส่วนมากแอดจะสอน สอนสูตรนี้ก็คือมันจะเข้าดีก็คือห้องสีฟ้านะคะ อ่า มาดูรอบต่อไปเลยนะคะ แปด บวกหนึ่ง เท่ากับเก้านะคะ บวกหนึ่งคงที่เป็นสิบ แล้วก็ได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็มารูดพิกัดอันนี้เข้านะคะ รอบต่อไป แปด บวกสาม เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ด บวกหนึ่งก็เป็นสิบสองนะคะ สอง สาม สี่ ห้า นี่เข้าไหมคะ เข้านะคะ รอบต่อไป สี่บวกเอ่อหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งคงที่นะคะ ได้ห้านะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เข้าอีกนะคะ เราลงทุนบาทสองบาทก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากถอนเร็วนะคะ ลงทุนห้าบาท อ่า สัก สองสาม รอบนะคะ ถ้าหลุดหนึ่งรอบเราก็ต้องทบนะคะ ทบให้เป็นสิบบาทนะคะ มันถึงจะได้กำไรนะคะ อ่า เรามาดูรอบต่อไปเลย ศูนย์บวกหกเท่ากับหกนะคะ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะคะ อันนี้เข้าอีกนะคะ อ่า แอดจะไปเร็วนิดนึงนะคะ แอดจะไม่ไม่สอนยืดเยื้อนะคะ เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองนะคะ สิบสองบวกหนึ่งก็เป็นสิบสาม สิบสามก็คือเราเอาตัวท้ายนะคะ สาม สี่ ห้า หก เข้าไหมคะ เข้าอีกนะคะ เรานำไปรูดสี่ตัวนะคะ แอดจะไม่ จะไม่สอนรูดสามตัว สี่ตัวมีเปอร์เซ็นต์ที่เข้าเยอะกว่านะคะ แล้วก็เจ็ด หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด บวกอีกหนึ่งคงที่เป็นแปด ศูนย์ หนึ่ง เข้าอีกนะคะ หนึ่ง สาม พิกัดบนนะคะ อ่า สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้านะคะ หก เจ็ด แปด อันนี้เด้งนะคะ เข้าเด้ง ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่นะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด เข้าอีกนะคะ เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก สิบหกบวกหนึ่งก็เป็นสิบเจ็ดนะคะ แปด เก้า ศูนย์ อ่า อันนี้เข้าอีกนะคะ อ่า แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกหนึ่งก็เป็นสิบเจ็ดนะคะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ รอบนี้หลุดนะคะ ไม่เข้า อ่า รอบนี้หลุดเราก็ต้องทบนะคะ ถ้าเราแทงสองบาทเราก็ทบเป็นสี่บาทนะคะ อ่า สี่บวกสี่เป็นแปด บวกอีกหนึ่งก็เป็นเก้านะคะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ อันนี้คือทบนะคะ เข้านะคะ ทบสำเร็จนะคะ แปด อ่า หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกหนึ่งก็เป็นเก้านะคะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ เข้านะคะ สิบหกรอบนะคะ หลุดแค่หนึ่งรอบนะคะ อ่า แต่เราก็ไม่ต้องแทงยืดเยื้อนะคะ เราแทง สามสี่ รอบ ห้ารอบ แล้วก็ถอนนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง อ่า แจ้งเตือน อี พี ที่ สิบสี่ นะคะ อ่า กดกระดิ่ง กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดใน อี พี หน้าด้วยนะคะ ขอบ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ